25 ดอลลาร์ตั้งได้ทุกปุ่ม ตั้งได้ทุกปุ่มแต่ถ้าเกิดใครตั้งไม่ได้ก็ไม่ต้องงองแงหรือเสียใจว่าแย่จังทำไมคนอื่นตั้งได้ฉันตั้งไม่ได้เลยอะไรอย่างเงี้ยก็ไม่เป็นไรใครตั้ง100เหรียญได้ ผ่าน100เหรียญก็ร้อยก็ร้อยก็ได้ไม่เป็นไรแต่บางคนน่ะคือตั้งไปแล้วอย่างกรณีของครูป้อมคือตั้งร้อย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 หมดเลยเสร็จแล้วครูป้อมมา test เมื่อคืนนี้ว่ามันได้ไม่ได้มันได้หรือไม่ได้มัน test ไปแล้วมันได้ก็คือเราก็ตั้งค่าลองดูว่าถ้าเกิดว่ามันผิดมันถูกหรืออะไรยังไงเนี่ยผิดพลาดอะไรสมมุติว่าตั้ง25เหรียญแล้วมันเสียอะไรมากกว่า100เหรียญนะคือประกาศอะ Facebook อะ กับปุ่มอะ มันไม่เสมอกัน นี่คือ Facebook บางทีปุ่มเปลี่ยนแปลงมาแล้วอะประกาศยังเป็นฉบับเดิมอยู่เลย โอเคปะฉะนั้น เราต้องอิงอะไรคะเราต้องอิงงานสดงานสดสดแล้วเนี่ยไม่ใช่ว่าเพิ่งมาตามกันจำได้ป่ะกลุ่มปิดเราตามเรื่องพี่เอกันมาเท่าไหร่ กี่เดือนแล้ววะเดือนนึงแล้วไหม เดือนนึงแล้วอ่ะครบเดือนแล้วอ่ะเราตามเคสพี่เอมาตั้งแต่เราส่งบิลหากันหรืออะไรหากัน เราตามความรู้มาก่อนเราตามแกะรอยว่าของพี่เอพี่เอส่งบิลให้หน่อยนู่นนั่นมันเป็นยังไงพี่มันมีค่านี้ไหมมันมีค่านู้นไหมอะไรอย่างเงี้ยเราตามเช็คแล้ว เราถึงทำคลิปไอตัว25ดอลลาร์ออกมา ใครกังวลอย่าเพิ่งเปลี่ยน แต่ถ้าใครมั่นใจก็เปลี่ยนเลย เดี๋ยวดูรอบนี้ว่าเป็นไงเพราะว่ามันจะต้องมีการแบบว่าการโอนเงินเดี๋ยวมันจะแบบว่าไปติดย้อนนะคะไปติดย้อนแล้วเดี๋ยวมันจะโอนไม่ได้นะคะมันจะแบบเบิ้ลไปรอบหน้าถ้าเกิดว่าเกินวันที่10วันที่10ไปแล้วเดี๋ยวมันจะไม่ทันนะถ้าเปลี่ยนก็รีบเปลี่ยนเปลี่ยนสักบัญชีนึงก่อนก็ได้เผื่อบางคนทำหลายเพจอะไรเงี้ยเปลี่ยนอันเดียวก่อนก็ได้ไม่ว่ากันนะคะไม่ว่ากันนะลองดูสักอันนึงลองดูมันจะเข้าจริงไหมแล้วมันเข้าเราเสียอะไรบ้าง ใครไม่ทำหรือว่ากลัวหรือกังวลไม่มั่นใจครูป้อมก็ไม่ต้องทำไม่ต้องไปตั้งค่า25เหรียญก็รอให้มันครบ100เหรียญเหมือนเดิมนะคะลองดูนะคะลองดูนะ อ่ะโอเคกรณี25เหรียญ25ดอลลาร์นะคะลองไปตั้งกันดูลองเอาสักอันนึงก็ได้คือเอาแค่ reel หรือเอาแค่ดาวอย่างเงี้ยค่ะแล้วลองดูว่ารอบนี้เงินมันจะเข้าไหมแล้วเงินเข้าเนี่ยโดนหักค่าส่วนต่างเท่าไหร่เก็บสถิติไว้ด้วยนะคะเวลาทำอะไรก็เก็บสถิติไว้นะ